อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝ้ามากที่สุด
ครับ
แสงแดดจึงเป็นผู้ร้าย
ผู้ร้าย
อันดับหนึ่งเลย
คือตัวละครต้องมีพระเอกนางเอกฮีโร่แล้วก็ต้องมีผู้ร้าย
ตัวละครแน่นอน แน่นอนเพราะไม่งั้นมันจะไม่สนุกเลย
อืม อืมมันจะ <laughs> มันจบไวด้วย
ใช่ไหม มันจะจบไวเกินไปมันต้องมีผู้ร้ายใช่ไหมคะเวลาเราพูดถึงฝ้าปุ๊บเราก็ต้องพูดถึงสาเหตุหรือผู้ร้าย
อ๋อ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  ครับผมอืม ครับ อ่ะถูก อ่า
นะคะแต่ว่าเราก็ต้องมาคุยกันว่าแล้วผู้ร้ายนั้นน่ะมันเป็นผู้ร้ายตัวจริงจริงๆหรือเปล่า
อ่ามีกี่ตัว
มันเป็นสาเหตุจริงๆไหม
อืม ครับผม
อ่ะอันที่หนึ่งคือเรื่องของแดดก่อน
แสงแดดอ่า
ถามว่าทำไมแดดจึงเป็นผู้ร้ายก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่า
ครับ
มันไปทำงานยังไง
อ่าครับ
มันเป็นผู้ร้ายได้อย่างไร
อ่าทำไมถึงต้องเป็นผู้ร้าย
ทำไมถึงเป็นผู้ร้าย
โอเค
นะคะ แดดเนี่ย แสงแดดที่ส่องลงมาที่ผิวโลกเนี่ยแสงแดดให้อะไรเราบ้างโค้ชแสงแดดให้แสงสว่างเพราะตอนเช้าจนกระทั่งถึง
ครับ อืม อ่ามีแสง
มันต้องมีแสงเขาเรียกว่า
ครับครับ
visible light อันนี้ได้แน่นอนซึ่งเป็นประโยชน์เพราะถ้าโลกเรามืดตลอดเวลาโอ้ไม่ไหว
ครับ อืม อะไรก็ไม่มีอะไรเติบโตได้แล้วก็มืดหมดใช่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 
ชีวิตก็ไม่มีชีวิตมืดมนชีวิตมันก็จะไม่มีอะไรเติบโตขึ้นมาเลย
ครับ
อันที่สองให้อะไรอีกให้ความร้อนค่ะ
อ่าถูกฮะ
ความร้อนมาจากอินฟราเรด
อื
อ่าถ้าเราเรียนนะมันก็จะต้องมีอินฟราเรด
ม ครับ
ต่อด้วย visible light
อืม
และถ้ามีอินฟราเรดก็ต้องมีแสงเหนือม่วงหรือเรียกว่าอัลตราไวโอเลตนั่นเองทีนี้อัลตราไวโอเลตเนี่ยค่ะมันจะต้องประกอบไปด้วยอัลตราไวโอเลต
อืม อืม
A B และ C
มีสามมีสามประเภทอีกอ่า
นะคะมีสามอัน ใช่แต่ว่าบังเอิญอัลตราไวโอเลต C เนี่ยมันยังลงมาไม่ถึงพื้นนะคะด้วย
อืมมันมีชั้นบรรยากาศที่อ่า
wavelength ใช่หรือว่าความยาวคลื่นของมันเนี่ยมันยังลงมาไม่ถึงพื้นเพราะฉะนั้นผู้ร้ายที่
ครับ ครับ ตัวดีเลย
ลงมาตัวดีของเราเนี่ยจะมีแค่สองคนคือใน
อ่า
A กับใน B นี่แหละคือใน
กับใน B นี่แหละ
A ทำให้เราเกิดความแก่
เหี่ยว
และใน B ทำให้เราเกิดการไหม้นั่นเอง
หมองหมองคล้ำดำเหมือนโดนของ
ถูกต้องแต่ทั้งสองอย่างเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดฝ้าได้เพราะไปกระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะ
ครับ อ๋อ ครับ
ผิดปกติแต่ว่า
อืม ครับ
เอ๊ะละครเรื่องนี้มีผู้ร้ายคนเดียวไหมนะ
นะไม่น่าจะใช่ไม่งั้นไม่สนุกอืมครับผมฮะ
มันก็อาจจะไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันไปโฟกัสแค่เรื่องของต้องเป็นเรื่องแดดอย่างเดียวแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นบางคนเราก็เลยใช้วิธีป้องกันโดยการทาครีมกันแดดทุกวันเราป้องกันเราตัวเราจากตัวผู้ร้ายคนนี้แล้ว
อ่า ครับผม อ่าฮะ
หลบแดดอย่างด
ไม่เป็นแน่
ี ไม่เป็นแน่นอนใส่หมวกกางร่ม
ใส่หมวก มีร่มกันยูวีนั่นนู่นนี่
ถูกต้องก็ยังไม่หาย
อืม
เอ๊ะทำไมล่ะอย่าลืมนะ ตัวร้ายอาจจะไม่ได้มีตัวเดียวเพราะว่าสาเหตุของการกระตุ้นทำให้เกิดฝ้านั้นมันไม่ใช่มีสาเหตุเดียว
มัน อืม แสดงว่าตัวร้ายที่คุณคิดว่าใช่นั้นมันอาจจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้
มันอาจจะไม่ได้มีตัวเดียว
อ่ามันอาจจะมีหน่วยกองหนุน support อยู่อ่า
ถูกต้อง กองหนุนใช่ให้เรามองหาสาเหตุอื่นๆด้วย
ครับ ครับ
นะคะสาเหตุเหล่านั้นมีอะไรบ้างเช่นว่าเอ๊ะ
อ่าฮะ
ทานยาอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์นั้นทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า
อ
ยาเหล่านั้นเช่น
ื ม
ฮอร์โมนนะคะเช่นยาคุมกำเนิดหรือเปล่านะคะ
ฮอร์โมน ครับ
หรือยาบางตัวที่กระตุ้นทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะเกินไปหรือเปล่า
ครับ
นะคะ อันที่สองใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำให้หน้าเราเนี่ยมีโอกาสทำให้เมลาโนไซต์ทำงานเยอะเกินไป พวกครีม คุณภาพต่ำหรือเปล่านะคะหรือว่าครีมบางตัวที่
ต่ำอ่าครับผม หรือที่มีสารแปลกปลอมอ่าที่ไม่เหมาะกับผิวหน้าเราครับผม
มีสารแปลกปลอมหรือเปล่า ถูกต้องนะคะหรือว่าปัจจุบันเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานกลางแดดอย่างเดียวนะ
ครับ
แต่ว่าเราทำงานอยู่กับแสงไฟ ซึ่งแสงไฟทั้งหลาย
อืม นีออนมีผลด้วยเหรอฮะ
มีผลในทั้งหลาย
มือถือแล้วฮะ
ทั้งหลาย อีกอันนึงที่ชอบพูดมากเลย
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นได้ แต่มันเป็นได้ก็คือสเตรส
โอ้อันนี้ไม่น่าเชื่อทำไมถึงมีผลความเครียด
สเตรสเนี่ยค่ะ เพราะว่าแน่นอนเพราะมันมีผลต่อเรื่องฮอร์โมนในร่างกาย
ครับ ดงดังนั้นถ้าผมฟังมิสพูดวันนี้นะครับคุณหมอพูดวันนี้ก็คือว่า ปัจจัยหลัก
ค่ะ
ที่เราสันนิษฐานให้เป็นผู้ร้ายเบอร์หนึ่งก่อน
ค่ะ
ก็คือแสงแดด
แน่นอน
ทีนี้นอกจากแสงแดดแล้วเราก็มาดูว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่แสงแดดมีผู้ร้ายเสริม
ใช
มีตัวป่ระกอบอื่นมีตัวละครที่เป็นตัวประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนนะครับที่หรือว่ายาหรือว่าครีมหรือว่าพันธุกรรม
ถูกต้อง ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือไม่หรือไม่กระทั่งว่าแสงไฟแสง การทำอาหารก็มีผล ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแดดแล้วล่ะ
อ่า
มันมันทุกๆอย่าง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
รวมตัวกันทั้งหมด
ถึงถึงได้มีคำพูดว่า เอ๊ะทำไมฝ้ามันดูรักษายากจังเลย ซึ่งอันนี้ก็
อืมเป็นคำพูดที่ง่ายแต่หาคำตอบยากยากอืม
แต่แต่แต่หาคำตอบยากยากใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่นอกจากเรื่องของภาวะเรื่องของแดดแล้วเนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆด้วย